เป่าป้อหงคง อยู่ว่องโจ้ บัดนี้ ถึงเวลา เลิกอันเป็นมงคลยิ่งแล้ว สานุศิษย์ทั้งหลาย ขออัญเชิญเสด็จ ประทับสู่มณฑลพิธี เพื่อเปิดงาน เทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปีนี้ ขอขอความสำเร็จ ราบรื่น ความเป็นสิริมงคล ความศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆประการ จงบังเกิด กับการจัดงาน ในครั้งนี้ด้วยเถิด กราบครั้งที่สองครับ กราบครั้งที่สามครับ กราบครั้งที่สี่ครับ กราบครั้งที่ห้าครับ กราบครั้งที่หกครับ กราบครั้งที่เจ็ดครับ กราบครั้งที่แปดครับ กราบครั้งที่เก้าครับ กราบครั้งที่สิบครับ กราบครั้งที่สิบเอ็ด กราบครั้งที่สิบสอง อาเกีย เจง อา ยา เปียนาชัยอาสามมา เสียงเอยา เอยา เสงอาโก อาปา เต อาลีอาเล นาเปียนาเอยา เอยา โอ อาเซียวอาตัว จา เลียงเอยา เอยา มิจาจอยา เอาอันใหญ่นี่กับมันเซียนใหญ่ นะโม
ตันโนโตลาเยเยนะโม ลีเยคอลูกิติโสโกลาเยปุทิสัตตสัพพลาปาอิสุตันโนตันเสนะโมสกิติกออีโมงอลีเยพอลูกิติสิปุลาเลงทอพอนะโมนลากินสีสีสัตตโนโมพอสัตตโนโมพอเกโมปาหาเตาตันทีทองนั้นอพอลูสีลูเกติเยโลนีอีซีรีมอหอปุทิสัตตสัพพสัพพมลามลามอสีมอสีรีคอลีกิลูกิลูกิงงตุลูตุลูบอเซเยติมอลตาเซเยติทอลาทอลาสีลีลีสีอุลาเยเจลาเจลามอมอปามอลาโมติลีอีสีโอโลสีลีโซลาโซลาเสติเสติสุลุสุลุปุติเยปุติเยปุทเยปุทเยปิติติเยนลากิสิติลิสิมิโนพเยมนสพเสทเยสพมเสทเยสิพันลาเยสพนลากินสิสพมลานลาสพเสลาเจงอโมเคเยสพสพมเสทเยสพเจกิล ลาเสทอเยซอปอปอทอมอกิเสทอเยซอปอปอลากินสีพันเทลาเยซอปอมอทอลีสิงกิลาเยซอปอ
เทียนดับแล้ว
มอลากันนอตอลาเยเยนะโมอลีเยพอปอทันปอจิตตอมอลีตอลาหงกันปอลาคอปอทันมีหงนำมอสัมมุนตอหมุนทอนำอปอลาตีหอตอเซซอนอนำตันจีตองันเคเคเคเฮเคเฮคงหงหยิบวาวลาหยิบวาวลาปอลาหยิบวาวลาปอลาหยิบวาวลาลีสิจจาตีสิจจาสิตีลีสิตีลีซอพันจาซอพันจาสินตีเจียสินตีอีทอวาวหอนำโม นะโมพุทธเยนะโมตะโมเยนะโมเจงเคเยนันเสติปูรูรูเสปูรูตีลีปอติลีพอเสปาลีปูรูลีโซวาหอไข่ชาวกุยอีสูเสติเท้าหมิงเต็งลีสิกีจึงหอสิงเจตังไทสิงสีวายง ตายายาลียานาสุปิมีสิกิตตาติตอลาโตเยตันตะกอตาเยหอลาหอติสัมยาสัมปุตตาเยตันทีเยทองงันสัพพีปาตัวคือตอลีปาลีสุตาตาลามาติกอกอไหนตัวมาวากอติโซปาวาปิสุติมาโหนเยปาลีวาลีโซหอนำปอเคปาติปิซาเซเลวลูปิ ตันทอกิตตอเยอลาหอติสัมเมียวสัมปุทอเยตันจีทองานปีซาซือปีซาซือปีซาเซสัมโมกิติสัม มานีปามีโหมาโหยยานะจิตตุเตปาตาจิตเตเสนามิตามิกอสัมคือวาอุตาปุริสตาทอนาปุลานานาปุริปิวเตปนาไนมาลุกิสวยลาเยโสหอลิพอลิพอลิ พิวอติพอลอดีตีนีอลาตีปีตีตีหมอเคตีจินลินกินตีโซขอนะโม มิตอขอเยตอตอเคตอเยตอตีเยตอมีลีตูขอปีอมีลีตอเจตัมหอปีอมีลีตอมีเกียลันตีอมีลีตอมีเกียลันตอเคมีเยเคเคนอจือตอเกียลีโซขอนะโมพุทโธนะโมตามโมนะโมจิงเคนะโมสิลิโมทีพีเยตนะโมจิงเคนะโมสิลิโม ทีพีเยตันทีเยทอมอลีปิลิโนเทลีสัมมันทอตาเซมีมอหอปิโหโลเกลีสัมมันทอปินิเคติมอหอเกลิเยปอมีปอลาปอมีสัมลิวาลิทอสัมมัน ทอสิวลีตีปุรินออลีนอสามอลีมออปีปูปีตีมอฮอปีตีลิวปอเจงตีตีซีซีซีตีซีซีตีสัมมันทออทาบอเนาปอลอนี
ปีปี นะโม
พุทโธนะโมตะโมนะโมเจงเทนะโมสิทธิมอหอปินิเยตนิเยตอปอลีปุริโนเจลีสัมมันทอตาเสนีมอหอปิโอเกติสัมมันทอปินิเคติมอหอเกลิเยปอมีปอลาปอมีสลิวาลิทอสัมมันทอสิวลีติปุริโนอลิโนตามอลีมอหอปีปูปีติมอหอมีตีลิวปอเจงตีตีซีซีเจงตีซีตีซีสัมมันทออทาลอนาปอลอนีนะโมพุทโธนะโมตะโมนะโมเจงเทนะโมสิทธิมอหอทิติเยตนิเยตอปอลีปุริโนเจดีสัมมันทอตาเสนีมอหอปิโอเอติสัมมันทอปินิเคติหอ
ลิงกวย
เจ๊กวยค่ะ
用小三千做烦恼，用天地会尽明了，不用追先先小心，事事相行菩萨道。得归佛东用中心，气开太道法不相信。
เจอก้อยปากต้องยงจงสิงสิงยิ้มเก่งจางเตียปุยโยหาย เจอก้อยเก่งต้องยงจงสิงต้องลีตายจองอีชัยบุไงวัวนางเสียงโจ
อีกสักครู่นะครับ จะร่วมครับ กราบครั้งที่สองครับ กราบครั้งที่สามครับ กราบครั้งที่สี่ครับ กราบครั้งที่ห้าครับ กราบครั้งที่หกครับ กราบครั้งที่เจ็ดครับ กราบครั้งที่แปดครับ กราบครั้งที่เก้าครับ กราบครั้งที่สิบครับ กราบครั้งที่สิบเอ็ดครับ กราบครั้งที่สิบสองครับ
ตามตามเดือไทยสองฝั่งที่โอนะ แล้วก็สีเล็กน้ำเงินเนี่ย
ลึกใจ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวขึ้นตามสีเล็กนะฝั่งนั้น
ปวดบงเรียง ลึกใจฟ้าไหวไหม หนักมาก
นี่หนักหนักหนักมากเลย
ไม่เดี๋ยวให้ให้ไปนวดประคอง
เข้าไป เข้าไปเลยในอาคน ไปทางนี้ไป ไปทางนี้ ไป เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยนะผมช่วย เอาไม่ไม่ข้างหน้า เอาป้ายออกก่อนเอาป้ายออกก่อน